สวัสดีครับผมพบพ้อกับโลโก้พี่น้องกำลังลองชุด มายืมชุดอ้าย ไปใส่วันที่20รวมพี่น้องเพราะเราผู้ใหญ่แต่ว่าเพิ่นสิเย็บเข้าให้ นี่นะครับ กำลังลอง แต่ว่ากางเกงก็เย็บเข้า ได้สีนี้ครับเพราะว่าสีอื่นใส่บ่ได้ นี่พี่น้อง
สีอื่นมีแต่ตัวใหญ่ๆ
สีอื่นมันจะตัวใหญ่นะครับ
อันนี้น้อยสุดแล้ว น้อยที่สุด <coughs>
นี่นะลูกเจ้าแบบลำไพตื้อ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 
มาเด็ดหลอดไฟมันมีหรอ หลอดไฟให้หมดไปละ
กำลังเอาเข้านะครับ อันนี้ห้อยขยายตัวนี้
แม่น ก็คิดว่าเอาเขาเก่ามันสิใส่ได้พอดี คิดว่า
คิดว่า
ห้อยเก่าเขานี่พอดีเพราะว่าฉันเอามาฉันก็มาขยายกัน
นี่พี่น้องครับ กำลังทำการลอง สุดบอท่านพี่น้อง มันจอดจัน วันที่20นี่แหละครับใส่ สีดำ
ไลฟ์สด
กลุ่มปิด
ไลฟ์สดจักชั่วโมงอ่ะ
ไม่รู้
แล้วแต่แม่เหรอ
ใช่ แต่ว่า สีดำไม่ในตัวหน่อยเนาะว่าบอก มันในฟอร์มเนาะ
ใส่ได้บ่บูปีนี้ย่านได้เปลี่ยนอีก
มันตัวน้อยแต่
ก็ดูใส่ไปนิดหน่อย ใส่ก็ต้องน้อย
กราบสวัสดีซี่แฟนคลับผมตอนนี้กำลังลองสุดเบิงนะครับกำลังเย็บเขาเย็บออกอยู่ว่าเป็นยังไง
เอาเขียวๆไหม
นะ
ก็แกะได้
โอ้บัดนี้ ที่ใส่ชุดไปฟ้อนงามๆให้พี่น้องเบิ่ง งามบ่บุ
คิดตันแท้
กำลังลองนะครับเพราะว่า มันหลวมมาก เอาเข่าขางละนิ้วสองนิ้ว สัตว์ และพี่น้องครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อครับวันที่ 20 หมอลำเพชรลำเพลินพบกับโลโก้นะครับ ชุดร้องชุดเพชรชุดลำจัดหนักจัดเต็มนะครับ ศิลปินเก่าศิลปินใหม่พี่น้องวันที่ 20 นะครับใกล้สีฮอดมือแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเอาเขาก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาใส่ไว้อีกเทีนึงแล้วก็พี่น้องอย่าลืม
ลองอันนี้ก่อน
อะไรนะ
ลองเก่งก่อน
นะครับเอากันใส่เต็มสุดเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง โลโก้สิได้ใส่จากสุดก็รอติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมพอกัน คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ